COMMUNITY ของคนเชียงใหม่ ส่วนใหญ่ตอนที่เลิกงาน หรือว่าเป็นตอนที่อยากพักผ่อนหย่อนใจ ก็จะมาที่อ่างแก้วที่มช. กัน จริงๆ อ่างแก้วเนี่ยเขาบอกว่าสร้างมาประมาณปี พ.ศ. 2505 ซึ่งสร้างมาตอนที่ก่อสร้างมหาลัยเชียงใหม่ โดยเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เพื่อรองรับน้ำที่ลงมาจากทางดอยสุเทพ แล้วก็พอมันมีน้ำเนี่ยที่มันลงมาจากทางดอยสุเทพเนี่ย ตัวน้ำเนี่ยก็จะมาเก็บไว้ที่อ่างแก้ว แล้วคนในมหาลัยเชียงใหม่เขาก็จะมาใช้น้ำจากอ่างแก้วมาอุปโภคบริโภคกัน ก็จะเป็นช่วงวันหยุดที่เวลาเรามาที่อ่างแก้วอะ ไม่ว่าจะมาวิ่งมาพักผ่อนหรือมาออกกำลังกายอะ ก็จะรู้สึกให้ความฮีลใจ เราก็จะรู้สึกว่าเรามาแล้วเรารู้สึกว่ามัน fulfill มันเหมือนเป็นการชาร์จแบต มันเหมือนเป็นการเติมพลัง แล้วยิ่งมาดริปกาแฟตาสว่างของทางร้านเนี่ย พลังเนี่ยถูกชาร์จไปด้วยกาแฟที่มีคุณภาพ และเป็นกาแฟที่มีความเต็มเปี่ยมไปด้วยสิ่งที่เราตั้งใจทำไว้สำหรับคนทำงานโดยเฉพาะ เพราะว่าเราเป็นร้านกาแฟสำหรับคนทำงาน โดยคนทำงาน แล้วก็เพื่อคนทำงานครับ